เรื่องย่อ นี่คือเรื่องราวของหญิงสาวสองคนที่มีชื่อเหมือนกันว่านานะ แต่ทั้งสองคนเนี้ยมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ท้ายที่สุดแล้ว เธอทั้งสองกลับต้องมาเช่าห้องอยู่ห้องร่วมกัน พร้อมเผชิญหน้าเหตุการณ์ต่างๆร่วมกัน ไม่ว่าจะเหตุการณ์ทุกข์หรือสุข สวัสดีครับ ผมซิก วันนี้ผมจะมารีวิวแอนิเมชันเรื่อง nana 9 เต็ม 10 บวกช่วงครึ่งหลังของเรื่องเนี้ยผมจะมีการสปอยเนื้อหาสำคัญและพูดถึงบางสิ่งที่ผมคิดในใจนะครับ เริ่มจากผมขอบอกข้อมูลพอสังเขปก่อนนะครับว่า เรื่องเนี้ยทำมาจากมังงะชื่อเดียวกันว่า nana ส่วนตัวมังงะเนี่ยตอนนี้น่าจะจบแล้วมั้ง แต่ในเนื้อหาแอนิเมชันนะ ผมคิดว่ามันอยู่แค่ช่วงครึ่งหนึ่งของแค่มังงะเอง ปัญหาคือผมดูจบแล้วเนี่ยรู้สึกค้างมาก แต่เป็นค้างแบบว่าอิ่มเอมและสุดยอดอะอยากไปหามังงะมาอ่านต่อ ซึ่งเรื่องnanaเนี่ยเป็นมังงะที่ผมคิดว่าค่อนข้างจะเก่าแล้วนะ ตอนนี้ในไทยยังมีขายอยู่หรือเปล่า ผมไม่รู้ ถ้าใครรู้บอกผมด้วย พิมพ์มาเลยว่าร้านอะไรตรงไหนยังไง รีวิวโดยรวมนะครับ สุดยอดคำเดียวเลยว่าสุดยอดครับ สำหรับผมnanaคือแอนิเมชันช่วงต้นปี 2000 ที่ดีที่สุดเรื่องหนึ่งเลย ทั้งเนื้อเรื่องที่โคตรจะ real โคตรจะเป็นคนสุดๆ ทั้งงานภาพที่เป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญเลย เพลงประกอบเรื่องเนี้ยติดหูหลายเพลงสำหรับผมอะรีวิวต่อเป็นข้อๆนะครับ ข้อดีอย่างแรกที่ผมชอบนะ งานภาพครับ บอกไปแล้ว เอกลักษณ์โดดเด่นชัดเจนสำหรับต้นปี 2000 งานภาพแค่เนี้ยโคตรจะสวย แล้วงานแอนิเมชันคือดูเลื่อนไหลอะตอนตัวละครขยับตบมุกหรืออะไรเนี่ยดูไม่ขัดตาเลย การจัดชงจัดฉากอะไรเนี่ยผมชอบมาก ต่อไปคือตัวละคร การออกแบบดีไซน์ตัวละครเรื่องนี้นะ ตัวหลักๆ น่าจดจำทุกตัวเลย เห็นแว็บแรกนี่คือ รู้เลยว่ามาจากเรื่องเนี้ย แล้วยิ่งมิติตัวละครด้านในนะ ยิ่งไม่เหมือนกันอีก ทุกตัวละครสร้างมาเพื่อให้เราจดจำได้แท้ว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นใครเป็นยังไงอ่ะ ต่อมาคือด้านเพลงประกอบครับ ติดหูหลายเพลงเลย ดีมากทั้งเพลงเปิดเพลงปิดที่ผมชอบทุกเพลงเลยอะดนตรีประกอบ sound ประกอบ สมแล้วที่เป็นแอนิเมชันนะที่มีส่วนของดนตรีประกอบครึ่งหนึ่งอะไม่เอี่ยวด้วย แต่เอาจริงนะประมาณช่วงครึ่งหลังของเรื่องเนี้ยดนตรีนี่คือเยอะมากๆอะแต่ผมก็ไม่เบื่อเหมือนกันอะ มาพูดถึงส่วนสำคัญที่ทำให้เรื่องนี้มาถึงระดับ 9 คะแนนนะครับ เนื้อเรื่องบทครับ เอาจริงๆนะ มันมีอยู่หลายช่วงที่ผมคิดว่าเนื้อเรื่องเรื่องนี้มันจะไปต่อไม่ได้แล้ว แต่สุดท้ายมันยิ่งเข้มข้น เข้มข้น แล้วเข้มข้นยิ่งขึ้นไปอีกอ่ะ จนจบก็ยังเข้มข้นไม่หายจนค้างเนี่ย ตั้งแต่ EP แรกเปิดมาปุ๊บ ผมสัมผัสได้เลยว่าตัวละครทุกตัวในเรื่องนี้นะ พวกเขาไม่เหมือนตัวละครที่ถูกแต่งขึ้นมาเลยอ่ะ เขาเหมือนเป็นคนจริง ๆ เลย ยิ่งดูไปเรื่อยๆนี่คือแบบโอ้โห ทั้งมิติตัวละครทั้งอะไรเนี่ยทำให้ผมหลงใหลในตัวละครบางตัวเนี่ยได้ง่ายๆเลย แล้วก็อินกับเนื้อเรื่องสุดๆด้วย แต่ในความ real ความสมจริงของเนื้อเรื่องมิติของเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ยังมีความนัยยะอะไรแอบแฝงที่ผมรู้สึกว่าคนแต่งสุดยอดอยู่นะ อย่างนานาเนี่ย ผมจะเรียกคนนี้ว่านานะเบลนะ อีกคนผมจะเรียกว่านานะเท่ ซึ่งสองตัวละครเนี่ย ถึงชื่อจะเหมือนกัน แต่ผมบอกแล้วว่าทุกอย่างมันไม่เหมือนกันอย่างสิ้นเชิงเลย ตั้งแต่มาอยู่โตเกียวและนานะเบลนี่คือมาอยู่โตเกียวเพราะว่าตามเพื่อนมา แต่อีกคนคือ มาอยู่โตเกียวเพราะว่าตามหาฝัน แต่เพื่อนตามมาทีหลังและรูปแบบของความรักของสองคนเนี้ยก็แบบเหมือนกระจกคนละด้านเลยอ่ะคุณจะชอบความรักรูปแบบของตัวละครไหนเนี่ยผมคิดว่าคนดูแต่ละคนอ่ะต้องคิดไม่เหมือนกันแน่บางคนอาจจะชอบความรักในรูปแบบของnana เบล บางคนอาจจะชอบความรักในรูปแบบของnana เท่มันขึ้นอยู่กับบุคคลที่ดูอะว่าคุณจะชอบฝั่งไหนมากกว่ากัน และตัวละครบางตัวนะบทดีมากเขาไม่ทำให้ตัวละครอะ ดูเป็นสีขาวแบบขาวจั๊ว หรือดำสนิทเลย ตัวละครทุกตัวเหมือนโดนย้อมสีเทาอ่ะการกระทำของเขาอ่ะมันอาจจะผิดด้วยแต่มันก็อาจจะถูกสำหรับหลายๆคนก็ได้อย่างไอ้ตัวละครต้นเรื่องตัวละครนึงอ่ะ ผมอาจจะคิดเหมือนหลายๆคนก็ได้ว่าผมโคตรเกลียดไอ้หมอนี่เลยวะ แต่พอไปสักพักจนไปปลายเรื่องแอนิเมชันเนี่ยผมกลับรู้สึกว่าเข้าใจในตัวละครเนี้ยมากขึ้น ทั้งที่มันก็ทำกับนางเอกเราขนาดนั้นน่ะ กลับกันนะนางเอกอ่ะตอนไปปลายเรื่องอ่ะผมกลับรู้สึกว่าทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะเป็นคนแบบจะว่าไม่หนักแน่นก็ใช่จะว่ารัวเลก็ใช่อีกแต่การกระทำของนางเนี่ยทำให้คนหลายคนอ่ะพอจะมาแบบว่าอีดุงตุงนางไปด้วยและบางคนคือแบบเจ็บพร้อมกับนางไปด้วยหรือเจ็บยิ่งกว่านางไปอีกอ่ะแล้วช่วงแรกๆนะเขาทำให้nana สองคนเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงใช่ป่ะ แต่พอดำเนินเรื่องมาเรื่อยๆ เส้นทางของnana ทั้งสองคนเนี่ยมันเหมือนกับค่อยๆบรรจบกันทีละนิดทีละนิดทีละนิด ถ้าคุณไม่สังเกตนะคุณจะไม่รู้เลยว่ามันเป็นอย่างที่ผมพูดจริงๆครับ ส่วนเรื่องบทนะผมขอพูดอีกตัวละครหนึ่งก็แล้วกันนะ ไอตัวละครเนี่ยผมจะเรียกมันว่าไอเด็กเทพแล้วกันเพราะมันเทพจริงตอนแรกๆที่มันโผล่มาเนี่ยผมไม่สนใจผมไม่ได้ใส่ใจอะไรมันเลย แต่พอมาถึงตอนนึงอ่ะมันกลับทำให้ผมรู้สึกว่าไอเด็กบ้านี่โคตรน่าสนใจโคตรเท่เลยเว้ยนั่นคือบทที่nana เบลอ่ะ ถูกกระทำบางอย่างและมันมีอารมณ์ร่วมไปด้วยแต่ตัวละครอีกตัวนึงอ่ะถามมันว่านายไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับnana เบลนี่ทำไมต้องโกรธด้วยมันตอบง่ายๆเลยว่าผู้หญิงทุกคนที่มันรู้จักอ่ะไม่ต้องการร่างกายมันก็ต้องการหัวใจมันแต่สำหรับnana เบลคือเขาใจดีกับผมแบบไม่ต้องการอะไรเลยซึ่งไอ้บทเนี้ยที่nana ใจดีกับมันตั้งแต่ตอนแรกที่พบมันจนถึงตอนเนี้ยมันเป็นบทที่แบบผมมองข้ามตลอดเว้ยเป็นบทที่แบบโคตรไร้สาระก็มี แต่พอมันมาพูดอย่างนี้ปุ๊บเช็ดเข้ บทแม่งโคตรคมเลยเว้ยกระดาษตรงนั้นอะถ้ามีนะขาดทั้งเล่มไปแล้วอะโคตรคมจริงๆอะสำหรับสายเสพเนื้อเรื่องรักโรแมนติกรักดราม่าผมแนะนำเรื่องนี้แบบสุดๆเลยครับส่วนที่ผมหักคะแนนนะส่วนเนี้ยส่วนตัวผมนะ มันคือส่วนตัวจริงๆอะถ้าผมไม่เคยรู้จักเรื่องnana มาก่อนและไม่เคยดูในอดีตมาก่อนประมาณ10 ปีก่อนนะ ผมอาจให้เรื่องเนี้ย10 เต็ม 10ไปเลย เพราะว่า first impression ความประทับใจแรกเนี่ยสำหรับผมคือมันสำคัญมาก หนังบางเรื่องนะตอนดูครั้งแรกอะ ผมอาจจะให้9เต็ม10เหมือนเรื่องนี้แต่หากดูไปสักพักสักพักเนี่ยอาจจะเหลือประมาณ6หรือ7ก็ได้ซึ่งกรณีของnanaเนี่ยผมดูหลายรอบมากแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมดู EP 1ยันจบอนิเมะเฉยๆแล้วมาทำรีวิวอ่ะ มาพูดถึงส่วนสำคัญที่ผมจะสปอยเต็มๆนะแบบไม่กักเลย แล้วผมขอถามว่าพวกคุณคิดเหมือนผมไหม ว่าเรื่องnanaเนี่ยเป็นการ์ตูนสายยูริ ง่ายๆคือพวกสาย LGBTQ อะไรนั่นแหละ พวกคุณคิดเหมือนผมไหมเอาแรกๆนะตอนแรกๆอ่ะผมก็ไม่คิด แต่ดูไปเรื่อยๆนี่เฮ้ยมันใช่เว้ยมันใช่เลยมันชัดเจนเลยเว้ย คือความคิดของนานะเบลกับนานะเท่เนี่ยมันมีอะไรที่แบบว่า มันเหมือนความสัมพันธ์ของคู่รักอ่ะ ที่แบบงอนกันนะแยกกันอยู่แล้วงอนกันอ่ะถึงแต่ละคนจะมีแบบ ผู้ชายอยู่ด้วยแล้วก็ตามอ่ะแต่เราก็สามารถสัมผัสได้ตลอดว่าไอ้สองคนเนี้ยนานะเบลนานะเท่เนี่ย มันหวงแหนกันรักกันแค่ไหนอ่ะไอ้มันพร่ำภาวนากันแบบตลอดทุกครั้งเลยทุกตอนเลยอ่ะเปิดหัวมันคือบางครั้งนานะเบลก็มาภาวนาถึงนานะเท่ บางครั้งนานะเท่ก็มาพร่ำภาวนาถึงนานะเบล แล้วมีที่ไหนอ่ะเพื่อนผู้หญิงคือไปคบผู้ชายแล้วตัวเองแบบงอนแบบโคตรสุดๆอ่ะ <laughs> มันมีปะวะ ชีวิตจริงผมมันยังไม่เคยเห็นนะถึงขนาดแบบว่าทำทุกวิถีทางอ่ะเพื่อเอานานะ คนนั้นอ่ะ มาอยู่ข้างๆตัวเองเหมือนเดิมให้ได้อ่ะ ยอมกระทั่งทำร้ายเพื่อนอีกคนแบบไม่ต้องคิดเลยอ่ะ นี่มันคือความรักของเพื่อนกับเพื่อนจริงๆป่ะ คือมันแบบว่าโอ้สุดเกินสุดเขตขอบไปแล้วหลายฉากในแอนิเมชันก็แบบว่ามีชวนจิ้นหลายฉากกันนะแบบไปนอนด้วยกันอาบน้ำด้วยกันอะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นฉากแบบผ่านๆแต่ก็แบบว่ามันมีพลังงานบางอย่างที่แบบว่า impact มากๆส่วนหนึ่งของเรื่องเลยอะ มังงะก็เหมือนกันกระทั่งมังงะนะโอ้โห หน้าปกมีแต่นาน่าสองคนนาน่าสองคนนาน่าสองคน ก็มีอยู่แค่เนี้ยเอาจริงๆนะมันก็ต้องชื่นชมบทจริงๆอะว่าเขาทำให้คนดูอย่างผมเนี่ยตีความความรักของนาน่าสองคนเนี่ย ในหลายแง่มุมได้จริงๆอะแต่มันแบบว่าน่าหลงไหลน่าติดตามแบบสุดๆได้ตลอดเลยเอาจริงๆนะผมคิดว่าเขาอาจจะจงใจเขียนให้มันเป็นแบบว่าความรักของหญิงสาวสองคนเลยก็ได้ แต่ด้วยยุคสมัยนั้นอ่ะมันอาจจะแบบกีดกันไง กีดกันความรักแบบว่าร่วมเพศหรือแบบพวก LGBTQ อ่ะ ญี่ปุ่นปัจจุบันเนี่ย เขาก็ยังแบบกีดกันนะแบบคนญี่ปุ่นแบบแต่งกระเทยแต่งอะไรแบบโจ่งแจ้งเหมือนประเทศไทยขนาดนั้นอ่ะ ยิ่งสมัยก่อนนะผมคิดว่ายิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยหนักกว่าสมัยนี้แน่ๆอ่ะ สมัยนี้ยังว่าหนักเลยบางที่อ่ะพวกเมสายยูริสายยาโอยอะไรเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่า มันก็ยังไม่เยอะนะเทียบกับสื่อไทยสายเนี้ยตรงๆไม่ได้สายเนี้ยสื่อไทยผมว่าโหเยอะแล้ว มาแต่ไทยแล้วมั้งสมัยเนี้ยแต่ผมไม่ได้ติดตามเลยสักเรื่อง เอาจริงๆนะถ้าผมนึกย้อนไปนะลองพยายามคิดดูนะ ไออนิเมะหรือการ์ตูนมังงะสายยูริสายยาโอเนี่ยต้นปี 2000 มีไหมไม่ผมนึกไม่ออกเลยผมนึกชื่อเรื่องไม่ได้เลยมันไม่มีจริงๆอ่ะ ปี 2005 ขึ้นมาก็ ยังนึกชื่อเรื่องไม่ได้เหมือนกัน มันน่าจะมีประมาณ เกือบปี 2010 อะถึงจะเริ่มมีพวกสายยูริสายยาโอยมาเนี่ย แต่ก็ยังน้อยอยู่ดี ผมเลยคิดและตีความไปว่า คนแต่งอาจารย์แกเนี่ยอยากทำเรื่องเนี้ยเป็นสายยูริ แต่เผอิญว่ามันขัดไง ขัดต่อนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายแกเลยพยายามแบบเบี่ยงประเด็น ทำนู่นทำนี่บิดนู่นบิดนี่ใส่นู่นใส่นี่ ให้มันดูแบบว่า มึงอะอย่าคิดมาก <laughs> ประมาณนี้มั้งแต่ผมคิดไปแล้วอะแต่คนอื่นอาจจะไม่คิดอย่างผมนะ อันนี้ก็ใจได้ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ บาย